ต่อจิ๊กซอว์เว็บเพจได้ครบด้วยลิงก์ตัวเดียวทำเว็บแล้วแต่ถ้าคลิกอะไรไม่ได้เลยก็แอบดูขาดๆไปหน่อยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใส่ลิงก์ให้เว็บของเรากัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ ZlIO devWork from Zero to Z เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองสร้างปุ่มเข้าเว็บอื่น หรือเชื่อมโยงหน้าเว็บของเราเองด้วยแท็กง่ายๆเพียงอันเดียวนะคะ ขั้นแรกให้เพื่อนๆนะคะ เปิดไปที่โปรเจกต์เดิมของเราเลยนะคะ ที่เราสร้าง index.html กัน ของเราอยู่ตรงเดสก์ท็อปนะ จากนั้น ให้กดที่โปรแกรม VS Code ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้เปิดไฟล์ก็กดที่ไฟล์แล้วก็กดที่ Open Folder นะคะ แล้วก็ไปกด เปิดตรงโฟลเดอร์ของตัวเองเนาะ เราก็จะได้ภาพอย่างนี้มานะคะ ต่อไปนะคะให้เพื่อนๆเพิ่มลิงก์ด้านล่างนะคะครั้งที่แล้วเรามีปุ่ม button ใช่ไหม แต่ว่าครั้งนี้เราจะใช้เป็นปุ่มตัวลิงก์ A ให้เพื่อนๆเปิดแท็ก จากนั้นพิมพ์คำว่า A ตามด้วย href เท่ากับ แล้วก็ข้างในเดี๋ยวเว้นว่างไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะอธิบาย แล้วก็กดปิดแท็กนะคะ มีแท็กเปิดก็ต้องมีแท็กปิดเหมือนเดิมเนาะ อ่ะโอเค ข้างในนี้ก็เหมือนคำว่ากดสิ เราจะใส่อะไรข้างในก็คือ เราก็ใส่ว่า กดเพื่อเปิดลิงก์ จะใส่คำว่าอะไรก็ได้นะคะ เอาลืมคำว่าเปิด <laughs> ไอ้ตรง href นี้ก็เป็นลิงก์ปลายทางเนาะ เพื่อนๆจะใส่ ลิงก์อะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่น ลิงก์ถ้าเข้าใจง่ายๆก็ Google อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ Google แต่ว่าเรามีลิงก์มาแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ที่เราเตรียมมาเนาะ เพื่อนๆสามารถใส่ลิงก์ที่จะแชร์ไปยังหน้าปลายทางได้เลยนะคะ โอเค อันนี้เรามีลิงก์แล้วนะ จากนั้นเพื่อนๆกด save นะคะ โอเค ทีนี้พอกด save แล้ว เราก็จะมาลอง refresh หน้าเพจกัน เราก็จะได้ลิงก์ ทีนี้ลองกดเปิดดูเนาะ เราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาเปิดที่หน้าลิงก์ของเรา ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อยู่ช่วง tie-in เหมือนเดิมนะคะ เรามีสติกเกอร์เหมียวรู้แป๋วแมวมีมูโมในราคา 31 บาทนะคะ สติกเกอร์ลาย ถ้าคุณชอบอย่าลืมเข้าไปกดซื้อกันเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา <laughs> โอเค ทีนี้กลับเข้าเรื่องต่อนะคะ ทีเนี้ยมันไม่สวยใช่ไหม เพื่อนๆสามารถเอาคลาสของ btn ที่เราสร้าง มาใส่ได้ ใส่ไปด้านหลังตรงแท็กเปิดเลยนะคะ อันนี้คือแท็กเปิดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เคาะหนึ่งทีแล้วตามด้วยวางคลาสที่เราสร้างนะคะ class button click class ที่เราสร้างคืออะไรก็ CSS ครั้งที่แล้วนะเพื่อนๆจำได้กันไหม ไฟล์ CSS ที่เราสร้างกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เคยสร้างนะคะ สามารถตามไปดูได้ที่ EP 2 หรือ 3 นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นี่นะคะ button ที่เราสร้างกันไว้อะทีนี้เรากลับไปที่ index อ่ะกด save เราใส่แล้ว แล้วลองกลับมา refresh ปุ่มของเราก็ได้แล้วนะคะ สวยงามตามท้องเรื่อง แต่ถ้าสมมุติเพื่อนๆอยากจะให้มันกดที่รูปภาพถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้เหมือนกัน เพื่อนๆก็แค่เอาไอ้ image เนี่ย กด copy ไปได้ กดยังไงดี กด cut ดีกว่าเนาะ กดนี่ cut ตามด้วย เอาไปวางไว้แทนคำว่ากดเปิดลิงก์ ปึ้ง โครงสร้างมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวจะย่อให้ดูอ่ะ โอเค A เนี่ยแท็กปิด A แล้วตามด้วย image เนาะ แล้วก็ แท็ก แท็กปิดอ่ะ ก็จะได้เป็นแท็กเปิด A นะคะ แล้วก็มีที่เราแต่ง button click ปิด แท็กเปิด แล้วก็มีรูปภาพนะคะ แล้วก็กด ปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะ ลองเซฟดู แล้วก็ refresh ปึ้ง อ่ะ ลิงก์เราหายไปแล้วใช่ไหม เอา cut ออกก่อน ลิงก์เราหายไปแล้ว แต่ว่า ลิงก์เราหายไปแล้ว แล้วเราจะกดไง นี่ไง ลิงก์มันมาอยู่ในรูปภาพแล้ว เพื่อนๆลองกดดู เราก็ได้ลิงก์ไปทางตามที่กดตามรูปภาพได้เลยนะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมสำหรับการทำลิงก์ แค่นี้เว็บไซต์ของเราก็จะมีปุ่มให้กดไปที่ต่างๆได้แล้ว ไม่ว่าจะเชื่อมโยงไปหน้าอื่นหรือออกไปเว็บภายนอก ก็ทำได้หมดเลยค่ะ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่คุณชอบ ขอบคุณที่ติดตามเสมอมา